สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีสูตรหมักไก่ให้นุ่มเหมือนร้านตามสั่ง ซึ่งหลายๆคนคงบอกว่าเวลาไปทานอาหารร้านตามสั่งทำไมไก่เขานุ่มกว่าเรามาทำเองนะคะ วันนี้ไก่ที่พี่ขวดใช้เนี่ยจะเป็นไก่ในส่วนของสะโพกนะ แต่ใครจะใช้ในส่วนของอกหรืออะไรก็ได้หมดนะคะ ใช้วิธีหมักวิธีเดียวกันเลย อันนี้จะเป็นไก่ครึ่งกิโลค่ะ เราก็จะใส่ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น อันนี้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตอกไข่ลงไป 1 ฟองค่ะ และตัวที่เขาเพิ่มความนุ่มให้กับเนื้อไก่นะคะ นั่นก็คือเบกกิ้งโซดานั่นเองนะคะ เราจะใส่ไปทั้งหมดครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างได้เลยนะสำหรับสูตรหมักสูตรนี้นะคะ เราสามารถนำไปทำผัดกะเพราหรือว่าจะนำไปทำผัดผักผัดอะไรได้หมด หรือแม้กระทั่งปิ้งย่างนะคะนำไปทอดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็หมักคลุกเคล้าเขาให้เข้าเนื้อแบบนี้เลยค่ะ พอเราดูว่าคลุกเคล้าจนได้ที่แบบนี้ดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันงาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตามร้านตามสั่งนะ น้ำมันงามันจะแพง เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ใช้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นน้ำมันพืชได้ค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ก็เพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับเนื้อไก่ของเรา เวลาที่นำไปทำผัดกะเพราหรือผัดผัก ผัดพริกหยวก ผัดพริกขิง ผัดพริกแกงนะคะ ได้หมดเลย ไก่ของเราก็จะนุ่มมากๆค่ะ ตอนนี้เราก็หมักพักเขาไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับไก่สูตรนี้นะ เราสามารถนำไปประกอบอาหารได้ทันทีเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ประกอบอาหารภายในวันนี้นะคะ เราสามารถหากล่องพลาสติกแบบนี้นะ แล้วก็นำเนื้อไก่ของเรานะคะ ใส่กล่องไว้ได้เลย ตัวน้ำซอสหมักเนี่ยเราก็สามารถตักใส่เก็บไว้ได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าเราจะทานภายใน 1 อาทิตย์นี้ เราก็ใส่ตู้เย็นช่องปกติได้เลย คือช่องใต้ช่องฟรีซนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะหมักแล้วก็เก็บไว้ทานได้นานๆเป็นเดือนนะคะ ก็ให้เราใส่กล่องก็ได้ หรือจะใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้ก็ได้ ที่ให้ใส่ถุงซิปล็อกเพราะว่ามันจะได้ประหยัดเนื้อที่นะคะ เราก็ตักใส่ถุงได้เลย แล้วเราก็นำไก่ตรงนี้นะคะ เข้าช่องฟรีซนะ หลังจากนั้นก็นำ ออกมาแล้วก็วางให้เขาคลายความเย็นก่อนนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะเราก็จะเก็บไก่อันเนี้ยอยู่ได้นานหลายเดือนเลยนะคะ จะทานเมื่อไหร่ก็แค่นำออกมาแล้วก็ละลายน้ำแข็งแล้วก็ทำอาหารได้ทันทีค่ะ
และนี่นะคะเราก็นำไก่ที่เราหมักไว้มาทำผัดกะเพราไก่ค่ะ นุ่มเด้งอร่อยมากๆนะคะ สูตรเดียวกันกับร้านตามสั่ง ลองทำกันดูค่ะ